สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ วันนี้อยู่ที่หน้าเว็บมติชนนะครับ มีข่าวเกี่ยวกับธอส.นะครับ ออกมาเตือนการยกเลิกมาตรการ 5 นะครับ พักต้นยกดอก ระวังจะชั่วทุกมาตรการที่เหลือนะครับ เปิดยกเลิกถึง 28 เมษายน จากกรณีที่ลูกค้าร้องเรียนว่าทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ หรือว่าธอส.ประกาศมาตรการลดภาระให้ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 มาตรการที่ 5 นะครับ ก็คือมาตรการพักชำระเงินต้นและยกดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 4 เดือนนะครับ โดยไม่มีการแจ้งเงื่อนไขล่วงหน้า 3 ข้อ ซึ่งได้แก่ 1. ห้ามชำระเงินงวดเกินกว่าจำนวน 2 เท่าของเงินงวด 2. ห้ามชำระหนี้ปิดบัญชี หรือขอไถ่ถอนจำนองก่อนกำหนดระยะเวลาตามสัญญากู้เงิน และ 3. ขอเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในระหว่างอายุสัญญากู้เงินมิฉะนั้นจะไม่ได้รับสิทธิการยกเว้นการชำระดอกเบี้ย 4 เดือน ที่พักชำระหนี้ ซึ่งล่าสุดทางแอปพลิเคชัน GHB ALL นะครับ ได้เพิ่มเมนูยกเลิกมาตรการที่ 5 ให้เรียบร้อยแล้ว และเมื่อวันที่ 25 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ธอส.ได้แจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมการยกเลิกมาตรการที่ 5 ไปยังไลน์ด้วย โดยมีสาระสำคัญตอนหนึ่งว่าผู้ที่ยกเลิกมาตรการที่ 5 จะไม่สามารถใช้สิทธิ์ใดๆอีก และกรณีจะยกเลิกมาตรการที่ 5 เปิดให้ยกเลิกได้ถึงวันที่ 28 เมษายนนี้เท่านั้น โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ กรณียกเลิกมาตรการที่ 5 ลูกค้าจะไม่ได้รับสิทธิ์พักชำระงวดระยะเวลา 4 เดือน นั่นก็คือเมษาถึงกรกฎาคม ปี 63 นะครับ ทั้งนี้หากลูกค้ายกเลิกมาตรการที่ 5 แล้ว จะไม่สามารถกลับเข้ามาตรการใดๆได้อีก ในกรณีที่ลูกค้าผิดเงื่อนไขของมาตรการที่ 5 ลูกค้ายังได้รับสิทธิ์พักชำระเงินงวดระยะเวลา 4 เดือน นั่นคือเมษายนถึงกรกฎาคม ดอกเบี้ยที่พักชำระไว้ลูกค้ายังไม่ต้องชำระทันที โดยลูกค้าสามารถชำระได้ในงวดสุดท้ายตอนปิดบัญชีได้เลย ลูกค้าสามารถยกเลิกมาตรการที่ 5 ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 เมษายน ปี 63 สำหรับการยกเลิกดังกล่าวจะมีผลภายใน 2 วันทำการ นับจากวันที่ทำรายการนะครับ คู่มือขั้นตอนการยกเลิกมาตรการที่ 5 โครงการธอส.ช่วยคนไทยร่วมสร้างชาติก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นขั้นตอนการยกเลิกมาตรการที่ 5 นะครับมีคำเตือนว่าหากยกเลิกมาตรการที่ 5 แล้ว จะไม่สามารถกลับเข้ามาตรการใดๆได้อีกนะครับ มาดูวิธีกันนะครับ หากใครจะต้องการยกเลิก กดเข้ามาตรการที่ 5 นะครับ ตามรูปนะครับ มาตรการที่ 5 สีเหลืองนะครับ กรณีที่ลูกค้าเข้ามาตรการที่ 5 แล้ว ลูกค้าสามารถกดยกเลิกมาตรการได้ทันที ตัวสีส้มๆ ปุ่มส้มๆนะครับ ตรงลูกศรสีแดงนี่นะครับ ในรูปที่ 2 นี้นะครับเสร็จแล้วเมื่อกดยกเลิกมาตรการเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 3 ก็คือกดยืนยันสีเขียวนะครับ ปุ่มสีเขียว เพื่อยืนยันการยกเลิกมาตรการที่ 5 เสร็จแล้วก็จะไปรูปที่ 4 นะครับ หลังยกเลิกแล้วก็จะขึ้นข้อความว่ายกเลิกสำเร็จนะครับ ตามรูปนะครับ ลูกศรสีแดงด้านล่างนี้นะครับ ขวามือกลับมาที่หน้ามติชนใหม่นะครับสำหรับลูกค้า NPL ลูกค้าที่ใช้อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระ หรืออยู่ในสถานะกฎหมาย แจ้งยกเลิกมาตรการที่ 5 ได้ทาง Mobile Application GHB ALL ได้เช่นกันนะครับผม เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ โดยล่าสุดนะครับแอดมินเว็บธอส.นะครับได้แจ้งแนวทางสำหรับผู้ที่ต้องการยกเลิกมาตรการที่ 5 ซึ่งสามารถดำเนินการได้ 2 แนวทางดังนี้ เข้าไปยกเลิกได้ที่แอปพลิเคชัน GHB ALL โดยเข้าไปเลือกที่มาตรการที่ 5 และกดยกเลิกมาตรการและยืนยันนะครับ ซึ่ง taokaeYAI ทำให้ดูเมื่อกี้แล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ก็คือสามารถติดต่อยื่นคำร้องขอยกเลิกได้ทุกสาขาที่ท่านสะดวกนะครับ หรือสามารถแจ้งความประสงค์ผ่านช่องทางออนไลน์ หน้าเว็บไซต์ธนาคาร ผ่านช่องทางร้องเรียนขอความเป็นธรรมถึงกรรมการผู้จัดการทางเว็บไซต์นะครับ โดยข้อมูลที่ต้องใช้ก็ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องแนบเข้าไปด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นขั้นตอนการยกเลิกมาตรการที่ 5 นะครับ ใครคิดว่ามันไม่โอเคสำหรับเราก็เข้าไปยกเลิกได้นะครับ taokaeYAI ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเช่นเคย วันนี้สวัสดีครับ